สวัสดีครับ ห่างหายกันไปกว่า สาม สัปดาห์ ในที่สุด iOS สิบห้าจุดสาม Beta ก็กลับมาให้อัปเดตกันต่อกับ Beta สอง ใหม่ล่าสุด การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างจาก Beta หนึ่ง บ้าง เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS สิบห้าจุดสาม เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนได้ฟรีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสาม Beta หนึ่ง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง บน iPhone เจ็ด Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยทั้งคู่ยังทำได้ดีครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมนิ่งๆ ไม่ต่างจาก Beta หนึ่ง เท่าไหร่ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะชวนให้อัปเดตแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง บน iPhone เจ็ด Plus ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta แรกใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องไปลุ้นกันต่อใน Beta สาม ครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสาม Beta สอง บน iPhone เจ็ด Plus นี้ ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดเดียว ถ้าเพื่อนๆไม่เจอบั๊กอะไร จะข้ามไปรอดูผลการทดสอบใน Beta สาม แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะอัปเดตหรือไม่อีกทีก็ยังทันครับ หรือถ้าไม่กังวลอะไรเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่ใช้เพิ่มขึ้นนิดๆ ก็อัปเดตกันต่อได้ครับ สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันครับ จะมี Beta สาม ตามมาหรือเปล่า มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ